สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาหลังจากเราไม่ได้ลงคลิปมาเกือบครึ่งเดือนนะประมาณ2อาทิตย์กว่าๆนะครับผมก็วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับผมกับเซิร์ฟยอดนิยมนะครับเป็นไปไม่ได้ที่เราจะพลาดนะครับกับเซิร์ฟ555นะครับผม มาวันนี้เราก็มาลงนะ ก็อันนี้เป็นคนละ ID กับในไลฟ์นะครับผมในไลฟ์เป็น <laughs> มาลองเซิร์ฟไงก็ไม่ใช่ดิมาลองดวงนะครับผมว่าเซิร์ฟนี้แบบจะเกลือไหมแล้วก็ <laughs> สรุปก็คือเกลือนะครับกูสุ่มได้เมลซากานะก็ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูในไลฟ์สดได้นะครับผมพี่ลงคลิปไว้อยู่นะโอเคก็วันนี้ก็ได้ ID มาใหม่นะครับผมนี่แล้วก็ไปจัดมานะครับ มองข้ามตัวแรกไปก่อนนะนี่ครับผมโซนิก SSR นะ ซื้อมานะครับผมจากน้องบาสนะครับผมไม่ใช่บาส ZX นะบาสอีกคนหนึ่งนะแล้วก็ตัวSSR ตัวแรกนะครับเป็นเกลิวนะ <laughs> ช้ำใจเหลือเกินวะเปิด4นะครับผมไหนวะอยู่ไหนวะ อ่ะเปิด4นะครับได้เป็นเกลิวกันซุปมานะก็ปั้นไปเลยครับผมสายพลังตัวเดียวในทีมนะก็ ID นี้ก็จะเล่นเป็นสายฟรีนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะยังไม่เคยเติมเลยนะครับผมเป็นสายฟรี 100% นะก็เซิร์ฟนี้นะมียูทูบเบอร์หลายๆคนที่คาดว่าน่าจะมาเล่นนะครับผมแล้วก็ ที่แน่นอนเลยนะเซิร์ฟเนี้ยคนไทยครองเซิร์ฟแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะว่าจะแบบว่าตัว bug เยอะหรืออะไรประมาณนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะเราเล่นกับคนไทยด้วยกันนะครับผมชิวๆนะมาดูอันดับพลังแล้วกันนะครับผมดูเลยนะว่าคนไทยเกือบจะทั้งหมดนะครับผมอันดับหนึ่งเป็นจานน็อตนะครับผมโอ้โหตึงจัดๆนะมีซูเปอร์ดักชายนะครับ part 2นะโอ้โหด้วยของทองอย่างสวยเลยนะ HP เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม HP ความเร็วนะตึงๆนะแล้วก็มีโซนิกนะครับผม แล้วก็มีฟูบุกิ SSR นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีคอปู่บอมแล้วนะเติมจนได้คอปู่บอมอะครับแล้วก็มีเกลวินนะครับผมแล้วก็คอเป็นใช้สายเทคนิคเป็นจีนัทนะครับผมโอเคพลังก็ไปอยู่ที่ 92,000 แล้วนะ <laughs> วันแรกจะ 100,000 แล้วฮัลโหลไปจ้าอันดับ2เป็นมิฮารุ503นะครับผมมาคนไทยแน่นอนนะคำแนะนำตัวเป็นภาษาไทยนะสวัสดีครับ มีซูเปอร์ดักชานะครับจะเป็น part 1นะมีเกลวินนะครับผมคอเป็นบาคุซันนะแล้วก็มีฟูบุกิ SR นะครับผมอันดับ3เป็นน้องแจ๊บนะครับผมแจ๊บ X นะ YouTube ทำ YouTube ด้วยนะมี ดักชาย part 1นะครับผมมีฟูบุกินะแล้วก็มีอะตอมนะครับผมแล้วก็ คอเป็นบาคุซันนะพลังอยู่ที่ 57,000 นะครับผม อันดับ 4 เป็นแมนล็อบบุกะนะครับผมเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่คนไทยว่ะโคตรจะตึงนะครับผม คูมาภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่ะอันดับ 5 เป็นแฮซัมนะครับผมไม่รู้ว่าคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับผมอันนี้อันดับ 6 เป็นเดอะเมสโตรนะอ้าวมีดักชายเหมือนกันนะโอ้โห โอป้อง <laughs> แต่คนนี้เกลือนะคนนี้ค่อนข้างเกลือนะมีโกเคสึนะครับผมแล้วก็เป็นเชอรี่นะ ภูรินะทางาจินะครับผม sell ID แล้ววะวันแรกก็ขายแล้ววะ แล้วก็เป็นลิมุรุนะครับผมมีปอนนะครับมีดารุมะนะครับแต่หย่องนะ ก็ตอนแรกเป็นต่อเชอเล่นนะแต่ตอนนี้เป็นน้องบีนะครับผมเด็กข้างไข่พี่เล่นแล้วนะตอนนี้นะ แล้วก็เลียเธอจนแฉะนะครับใครครับเนี่ยยูบูจอนนะครับผมคารุมะสายฟรีจานบอมแรมคุงนะครับผมแรมเป็นตัวอะไรเนี่ยอ๋อแรมไม่มีเหรอไคจูราเชนะครับผมก็ประมาณนี้นะมีใครเล่นอยู่เซิร์ฟนี้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนพี่วันนี้ก็อยู่อันดับที่700นะครับผมเวลก็อยู่ที่แค่26นะเพราะว่าเพิ่งได้ดีมาตอน ทุ่มหนึ่งมั้งจำไม่ได้แล้ว 5-6 โมงทุ่มนะก็คือได้มาช้านะก็วันนี้ก็สุดได้เท่านี้นะครับผมซื้อพลังงานไป250นะครับผม252รอบนะ ก็เซิร์ฟนี้น่าจะเอาตัวดำนะก็เพชรน่าจะไม่ได้อัดเวลมากเท่าไหร่นะครับผมส่วนใครจะ add เพื่อนก็ add มาได้เลยนะครับผมชื่อตามนี้นะ โอเค มาดูพันด่านนะอยู่394นะครับผมมาดูตัวละครนะว่ามี <laughs> ดาร์กชายกี่ตัวกันนะครับผมในเซิร์ฟนี้นะมี1 2 3 4 5 ตัวนะครับผมมีดาร์กชายทั้งหมด5ตัวแล้วก็ฟูบุกิบึ้มบึ้มนะครับผมโอ้โหฟูบุกิเต็มเลยนะมียุงแดงแล้วก็ฟูบุกิซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็มีดักชายแค่5ตัวนะก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับผมนะมีสุดอยู่จานน็อตคนเดียวนะเติมไปน่าจะ10,000 กว่าบาทแล้วนะ <laughs> สุดจะจัดนะครับผมส่วนอันดับรับประลองนะครับวันนี้เราก็ดันมาอยู่ที่อันดับเท่าไหร่เนี่ย696นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะส่วนนี้จะเป็นสายฟรีแน่นอนนะครับผมไว้เป็น guideline ให้ทุกคนนะวันนี้ก็เล่นหมดแล้วนะครับผมเคลียร์ quest ก็ถ้าเกิด27ก็น่าจะพลังประมาณ 20,000นะครับผมนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ตัวละครก็อัพไปประมาณนี้นะก็
見逃してやってもよかった。
ตามหลักปกตินะครับผมเราจะอัพปีศาจ3ฮีโร่3นะเพื่อเอาไว้ผ่านด่านฮีโร่ X ปีศาจนะครับผมปีศาจพี่ก็จะใช้เป็นโซนิกนะครับผมเกลิวนะแล้วก็อาจจะใช้เป็นตัว
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬな。
บิดคิงนะแต่ต้องรอดูก่อนว่าจะได้จีนัทมาหรือเปล่านะครับผมส่วนใต้ดินพี่จะไม่ปั้นนะเพราะว่าสายอาวุธพี่เยอะแล้วนะครับผมก็มีทั้งโซนิกมีทั้งบอลทองนะส่วนสายฮีโร่นะครับผมก็แน่นอนนะก็เป็น3ตัวหลักนี้นะครับผมเป็นหน้ากากหวานนะตัวแบกฮีโร่
この俺に
X ปีศาจอยู่แล้วนะครับคอก็เป็นจีนอสนะ
埼玉
แล้วก็ damage หมูก็เป็นบอลทองนะครับผมส่วนมูเมงเราจะใช้แค่ใน
正義の自転車乗り
PVP นะครับผมในลานประลองไว้
無面ライダー参上。
buff ความเร็วนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันแรกนะก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวจะมาแจกโค้ดนะครับผมโค้ดที่ยังใช้ได้นะตอนนี้ถ้าที่พี่รู้นะหรือว่าใครรู้จากโค้ดไหนนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ โค้ดแรกนะครับผมมาโค้ดประจำเดือนนี้นะก็เป็น OPM 9 นะครับผมแล้วก็ SEP นะครับผมอันนี้โค้ดแรกนะครับผมใส่เข้าไปอันนี้คือเติมไปแล้วนะพี่เติมไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็น OPM Go ไปครับผม ขายใช้ไปแล้ว ต่อไปก็เป็น OPM FIFA นะครับผม โค้ดยังใช้ได้นะครับใช้ไปแล้วเอ้ยอ๋อจะเปลี่ยนชื่อทำไมก่อน OPM เดี๋ยว OPM 9 S E B S E P S E P อ้าวได้ด้วยครับผมได้เพชรมา200นะพี่ใส่ผิดนะตัว S ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมสำหรับโค้ดประจำเดือนนี้นะยังไม่ได้ใส่ด้วยว่ะ <laughs> ได้ตั๋วแดงมาอีกหนึ่งนะโอเคก็น่าจะเปิดไม่ได้นะครับผมก็มารอลุ้นดูแล้วกันนะว่า SSR ตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะก็ถ้า สำหรับเซิร์ฟนี้พี่ว่าน่าจะเล่นยาวๆนะแล้วก็เซิร์ฟนี้ จานเจมาด้วยนะครับผมแล้วก็มี5พยัคฆ์นะแต่ไม่รู้ใช่ตัวจริงหรือเปล่านะครับมองมิ่งนะ พี่ว่าน่าจะไม่ใช่นะ แล้วก็มีจานเจมเซิร์ฟนี้จานโดนแย่งชื่อไปนะครับผมจานเจมจะชื่อว่า 22M นะก็ เห็นเกบอกว่าจะไม่ใช่สายฟรีด้วยนะก็มารอดูกันพรุ่งนี้นะครับผมว่าจะมีดักชายมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะผมสำหรับจานเจมนะครับ 22M นะก็ไป add เพื่อนกันได้นะครับผมแล้วก็มีใครอีกดารุมะลุงปอกอาร์ตี้คุงนะครับผม มีใครไม่มีใครละ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปในวันแรกนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครอยากดูว่าวันแรกทำอะไรวัน7วันแรกทำอะไรนะครับเคยทำคลิปไปแล้วนะเข้าไปดูใน playlist ในช่องได้นะครับผมนะ โอเคก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะส่วนไลฟ์สดก็จะมาไลฟ์ คิดว่าน่าจะไลฟ์ได้ทุกวันนะแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปสรุปให้นะครับในทุกๆวันนะครับสำหรับเซิร์ฟ55นะก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับนานๆนะเซิร์ฟนี้ไม่บิดแน่นอน <laughs> ตามนั้นนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย